ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆมากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Punching Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ระบบเกมเกี่ยวกับเกมนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตามที่ชื่อคลิปอาจจะบอกน่าจะพิมพ์ไว้แหละเป็นสาย Free to Play ก็ได้นะครับไม่มีในส่วนของเกมนี้จะไม่ค่อยมี Pay to Win เยอะขนาดเท่าเกมเกมหนึ่งเกมอื่นนะครับ โอเค พูดอย่างนี้เดี๋ยวขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เรารู้ๆกันอยู่นะ ระบบเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมดหลายระบบนะครับพี่จะมาพูดถึงระบบสำคัญก่อนแล้วกันนะครับ พี่จะขอพูดถึง3เรื่องหลักนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับก็คือ Energy นะครับแล้วก็ Gem แล้วก็เป็น Eraser เนี่ยน่าจะเรียกว่า Eraser นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดแล้วไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ เรื่อง power นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจะมีข้อมูลอยู่ทางขวานะครับแล้วก็จะมีเรื่องการ rebirth นะครับมีหลายอย่างเลยแต่จะมาพูดถึง 3 เรื่องนี้เรื่องหลักก่อนนะครับก็คือ energy gem แล้วก็การ ได้เพชรม่วงหรือว่า eraser นะครับจะเรียกว่าน้ำม่วงแล้วกันน้ำม่วงเพชรแล้วก็พลังงานนะครับโอเคเริ่มแรกนะครับเราจะเริ่มที่เกาะนี้เลยนะครับ ถามว่าเกาะนี้คืออะไรนะครับจะเป็นโลกแรกนะครับจะเหมือน หลายๆเกาะเลยเนี่ยมันจะเป็น island อะไรเนี่ยนะครับจะได้เป็นเกาะแล้วกันเกาะแรกนะครับเริ่มแรกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เราเลยนะครับนอกจากค่า power 1ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการเพิ่ม energy เนี่ยก็จะเป็นการต่อยนะครับนี่เห็นไหม เราต่อยก็จะได้ energy มานะครับประมาณนี้ นี่นะวิธีการเพิ่ม energy นะครับจะมีหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบขั้นแรกเลยก็คือการอัพเอาอัพ practice นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ นี่นะครับจะใช้ gem ในการอัพนะครับถามว่า gem หาจากไหนหาจากการ rebirth เท่านั้นนะครับแล้วก็energy ตัวเนี้ยจริงๆมันจะได้แค่1นะครับแต่ว่าพี่มี game pass นะครับ ในแบบนี้จะมี game pass ที่สำคัญก็ตามที่พี่เมาไว้เลยนะครับเนาะอันนี้ไม่สำคัญนะแล้วก็อันที่ warp นี่ด้วยนะครับ โอเค นะครับ game pass ที่สำคัญก็พวกคูณ2ไม่ถามว่าสำคัญมากไหมไม่สำคัญครับ game pass ที่สำคัญที่สุดจะมีอยู่2 game pass ก็คือ auto tap กับ fast tap นั่นเองนะครับโอเคทำตรงนี้ไปก่อนนะครับการที่เราจะได้ energy จำนวน energy หรือจำนวน power ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือการฟาร์มนะครับนี่เวลาเราต่อยอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่จะต่อยได้ประมาณรอบละ800กว่า B นะครับแต่คนแรกๆก็น่าจะได้ไม่กี่ร้อย B นะ ประมาณนี้นะไม่กี่ร้อย B คืออะไรวะไม่กี่ร้อยนะครับไม่ใช่กี่ร้อย B เท่าที ไม่กี่ร้อยหน่วยนะครับถามว่าเราจะสามารถเพิ่มการคูณ gem ได้อย่างไรในส่วนของการเพิ่มการคูณ gem นะครับจะมี shop ตรงนี้นะครับนี่เลย นี่นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ buy new item and upgrade here นะครับ การเพิ่มการคูณ gem จะมีอยู่2รูปแบบนะครับก็จะเป็นระบบ rank นะครับเห็นไหม นี่นะครับจะมีระบบ rank อยู่นะครับใช้เท่าไหร่คูณเท่าไหร่นี่นะครับจะเพิ่ม gem ถามว่า gem เนี่ยสามารถหาได้จากไหนก็คือการ rebirth นะครับพอเราได้เจ้า rank พวกนี้มา มันจะทำให้การ rebirth ของเราเนี่ยได้ gem เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้สั้นๆไปเร็วๆนะครับเพราะว่าเยอะมาก แล้วก็นะครับสิ่งที่พี่แนะนำให้ทำเป็นอันดับแรกก็คือการอัพพวกนี้ให้ตันนะครับนี่นะครับเอาให้ตันไปเลยนะครับพี่ไม่ได้คิดราคาตันมาแต่ก็อัพไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตันถ้าใครอยากรู้นะครับเอาเจ้าตรงนี้เนี่ยไปคูณกับ14จะได้รู้นะครับก็อย่างนี้ก็จะเป็น 15K ก็คือ 15,000 นะครับก็เอา 15,000 ไปคูณ14เราจะได้เป็นจำนวนเพชรที่เราต้องใช้ในการอัพ max เป็น14ขั้นนั่นเองนะครับโอเค ทุกอันสามารถคูณได้หมดเลยนะครับเผื่อใครสงสัยนะโอเคประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่การคูณ Energy นะครับการคูณ Energy เนี่ย ก่อนที่เราจะไปการคูณ Energy อ่ะเรามาพูดถึงระบบกิลกับ group reward ตรงนู้นก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่กิลตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนธนาคารนะครับ ฝากฟรีนะครับแต่ว่าเวลาถอนเนี่ยจะเสียทั้งหมด 15% นะครับสมมุติว่าเรามีอยู่100อ่ะถ้าเราถอนมาก็จะโดนหัก 15% นะครับก็จะเหลือประมาณน่าจะ 15% เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย75ใช่ที่ไหนนะ จะเหลือ15 85นะครับเหลือ85พี่ไปคิด 25% เลยโทษทีนะครับ อ่ะแล้วระบบ กรุ๊ปตรงนี้นะครับ group reward ตรงนี้ก็คือการ join group นะครับเราจะสามารถรับ buff ฟรีได้ทุกๆ9ชั่วโมงนั่นเองนะครับพี่ถึงได้บอกว่า ยังโคตรสายฟรีเลย แต่ถ้าอยากติด top board ติด top serv นะครับก็ต้องเติมนะครับเติมแข่งกับเขานะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยมาพูดนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้มีการอัปเดตมานะครับโค้ดเกมนี้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันเป็นโค้ดเหมือนจะเยอะก็จริงแต่ว่าพอเรากรอกแล้วเนี่ยไอ้พวก energy พวกนี้ก็จะคูณได้แหละ มันจะแจก buff พวกนี้ประมาณโค้ดละ1ครั้ง1ครั้งก็โค้ดละ15นาทีครับเหมือนจะเยอะเหมือนจะได้เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ เราคิดกันจริงๆนะครับโอเคมาต่อกันที่ระบบ ปลดล็อกด่านก่อนแล้วกันอ่ะนี่พวกนี้นะครับจะใช้เป็น gem ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบการสุ่มตัวแต่ว่าอันนี้พี่มาพูดถึงการ อัพออร่าอีกทีหนึ่งนะครับพี่จะขอข้ามเรื่องระบบปลดล็อกด่านไปเลยเพราะว่า หลายๆคนน่าจะรู้แล้วมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับอ่ะ นี่นะครับการอัพออร่านะครับจะทำให้เราสามารถฟาร์มหรือว่าเพิ่มค่า energy ของเราได้นั่นเองนะครับ energy นะครับเวลาเราต่อยครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีการต่อยอย่างนี้นะครับเนี่ยอ่ะเวลาเราต่อยครั้งหนึ่งจะได้ energy ตามที่เรามีตามค่า power นะครับสมมติว่าเรามีอยู่1หน่วยเนี่ยเราต่อย1ครั้งก็จะได้ power energy ทั้งหมด1หน่วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีคูณพวกนี้มันจะทำให้ power ของเราเนี่ยแรงขึ้นได้เยอะขึ้นอ่ะ วันนี้นะครับอันนี้ก็คือระบบออร่านะครับที่ลืมพี่ข้ามระบบตัวละครไปได้ไงวะโทษทีนะครับ จะมีระบบตัวละครด้วยนะครับการสุ่มตัวละครจะมีทั้งหมด2รูปแบบนะครับก็คือ การสุ่มด้วยเพชรกับการสุ่มด้วย Eraser นะครับแล้วก็จะมีย่อยไปอีกนะครับก็คือจะมีตัวรับนะครับ ตัวรับนี้ไม่ใช่ตัว 0.1% นะครับแต่จะเป็นตัวจาก ตู้เปิดไข่ลับนะครับ ในด่านแรกไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับน่าจะมีตั้งแต่ด่านของ ด่านที่ 2 ขึ้นมานะครับแต่พี่พาไปดู อ่ะนี่นะครับการสุ่มนะครับจะมี 2 แบบนะครับก็คือการสุ่มด้วยเพชรกับการสุ่มด้วย Eraser นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูการสุ่มด้วย Eraser ก่อนแล้วกันนะครับ Eraser ก็คือไอ้น้ำม่วงแบบนี้นะครับเผื่อใครอยากรู้ครับเดี๋ยว ไปด่านนี้ง่ายแล้วกัน อันนี้พี่ขอพูดถึงระบบที่ควรรู้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่จะข้ามไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดหรือว่าวิธีการฟาร์มของพี่เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าพี่เห็นหลายๆช่องทำไปแล้วนะครับน้องบอมก็ทำไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากไปดูช่องน้องบอมนะครับง่ายๆเลยเขาสอนฟาร์มไปแล้วนะครับอันนี้พี่มาระบบแนะนำระบบเบื้องต้นนะครับแต่ว่าก็เกมมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ นะครับส่วนใครที่อยากรู้วิธีการฟาร์มของพี่นะครับว่าฟาร์มยังไงนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็นี่นะครับ จะใช้เป็น Eraser นะครับนี่ Eraser ตัวนี้สามารถหาได้จากไหนจะมีวงการฟาร์มแล้วก็จะมีการฟาร์มจากการโจโจ้นั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้พี่อ่านข้ามไปเยอะเลยแต่ว่าก็แนะนำให้ดูกันก่อนนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวถ้ายังไงจุดอัพ Energy ตรงไหนที่เป็นจุดลับเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับก็ไม่ลับมากหรอก อ่ะนี่นะครับช่วงแรกนะจะมีคนมาฟาร์มตรงนี้เยอะนะครับในประตูนี้เดินเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นจุดฟาร์ม Energy โดยการที่คิดค่า power ของเราน่าจะหาร10หาร2หรือหารเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับวิธีการฟาร์ม Eraser ให้ได้เยอะนะครับจะมีอยู่ตั้งแต่ด่าน Fairy Tail นะครับFairy Tail จะมีวงนะฟาร์มนะครับโอเค อันนี้ก็คือนี่นะครับวงแบบนี้นะครับโอเคมาอธิบายเรื่องวงเลยนะครับง่ายดีข้ามไปแบบรวดเร็วแบบกระทัดรัดเข้าใจง่ายนะครับโอเค การฟาร์มในวงพวกนี้นะครับเราจำเป็นต้องดู request ของมันนะครับที่มันต้องการนะครับนี่เลยอันนี้มันต้องการ rebirth ทั้งหมด 5 QD นะครับก็คือเวลาเรา rebirth เนี่ยจะมีขั้น rebirth บอกเห็นไหมข้างหน้าตรงนี้นะครับส่วน gem ไม่ได้อย่าเพิ่งไปสนใจเพราะว่าเราจะมาดูขั้น rebirth ก่อนนะครับแล้วก็นี่จะมีให้ดูตรงนี้นะครับเห็นไหม 83O นี่ก็คือขั้น rebirth ของพี่นะครับตรงนี้มันต้องการทั้งหมด 5 QD นะครับวิธีการดูหลักในเกมนี้หรือหลักหน่วยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างนี้นะครับให้เรามาดูในนี้ได้เลยนะครับมันจะไล่เป็นขั้นไปเลยนะครับนี่จาก M มา B นะครับจาก K มา M อะไรอย่างนี้นะครับจาก B ไป T จาก T ไป QD อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องใช้เพื่อที่จะฟาร์มวงแบบนี้ก็คือการ rebirth ขั้นนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นไหนวะ 4 QD เมื่อกี้นี้นะครับQN จะมากกว่า QD นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนอ่ะนี่นะครับก็คือที่ต้องเก็บenergy ไว้ทั้งหมด 5T ถึงจะ rebirth เป็น QD ได้นะครับเราสามารถ rebirth สะสมได้นะครับแต่อันนี้พี่ไม่อยาก rebirth อยากกดซื้อให้ดูเพราะว่า เดี๋ยวพี่ไป rebirth ขั้นท้ายเอานะครับเห็นไหม 3 O นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับมี energy คูณ2อยู่นะครับในวันที่พี่เอา อัดคลิปก็น่าจะเป็นเมื่อวานของวันที่ลงคลิปนะครับอ่ะ นี่ครับส่วนเรื่องวงอื่นเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยเรื่อง request เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกนะครับว่าต้องการ rebirth เท่าไหร่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ สิ่งสำคัญต่อมานะครับที่เราไม่ควรพลาดก็คือการฟาร์ม Eraser นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะไอ้น้ำม่วงเนี่ยแหละ Eraser นะครับไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือแต่จะเรียกอย่างนี้ใครมีปัญหาก็คอมเมนต์มาได้นะครับไม่สนใจอยู่แล้วนะครับโทษที ปกตินะครับ อันนี้ใช้ทั้งหมด 5 QD นะครับ ที่พี่ข้ามมาอย่างนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะมาถึงด่านนี้นะครับ ในแผ่นนี้ก็โคตรง่ายแล้วนะครับ นี่จะมีเสา improve ตัวนี้นะครับ นี่จะใช้เป็นน้ำม่วงในการฟาร์มนะครับ น้ำม่วงในการฟาร์มคืออะไรวะน้ำม่วงในการอัพนะครับ สิ่งที่พี่แนะนำอย่างแรกที่สุดเลยนะครับ ถ้าเรามาถึงโลกนี้แล้วให้เรา rebirth จนกว่าจะได้ฟาร์มน้ำม่วงตรงนี้นะครับ ถึงจะ 35M ก็จริง แต่ถ้าเรามาอัพตรงนี้ให้ตันเนี่ย ได้โคตรเยอะนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องระบบวงก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องระบบตัวละครมันง่ายอยู่แล้ว ก็แค่สุ่มตัวมาแล้วก็ใส่ตัวไปก็ได้แล้วนะครับอ่ะ ส่วนไอ้เจ้าวงพวกนี้เนี่ยก็จะมีการคูณค่าแต่ละค่าของมันไม่ต่างกันนะครับอ่ะ วงที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่มันไม่ใช่แบบ คูณนู้นคูณนี้ที่แบบต่อยเราไม่ได้ อันนี้ก็คือมันจะเป็นจำนวนครั้งนะครับเห็นไหม นี่นะครับใน1วิเราจะได้ 150 energy นี่นะครับ จะไม่เหมือนไอ้พวกที่เรายืนต่อยโดยการ auto ได้นะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ มันจะเป็นรูปนาฬิกาทรายแบบนี้ครับ มันจะต่างจากไอ้วงตรงนู้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะต่างจากการที่ไอ้วงเขียวไอ้วงม่วงตรงนู้นเนี่ยจะชี้เป็นการต่อยแบบนี้นะครับ เป็นค่าต่อยแบบนี้อ่ะ ก็จะได้เยอะได้เร็วกว่า ครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นวงที่เรานั่งสมาธิแล้วเราได้นะครับเห็นไหมก็ได้1วิ1ทีอะไรประมาณนี้ครับโอเค เอาข้ามกันไปยาวๆนะครับมาต่อกันที่เรื่องตัวละครนะครับ ตัวละครถามว่ามี2อย่างนะครับ ก็คือเรื่องการสุ่มด้วย gem กับสุ่มด้วยน้ำม่วงนะครับ น้ำม่วงจะมี2อย่างก็คือเป็นตัวที่แบบสุ่มด้วยน้ำม่วงธรรมดานะครับ กับสุ่มที่เป็นตัวลับที่พี่พาไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ความสามารถมันก็จะต่างกันไปนะครับโอเค มากันต่อกันที่เรื่องตัวละครนะครับ ตัวละครจะมี3ระบบด้วยกันนะครับ ก็คือการที่ อัพเป็น shiny นะครับเราเอาไปอัพ elite อ่ะนี่เอาพี่ได้จริงเมื่อกี้ไปตอนไหนวะอ่ะนี่นะครับเห็นไหม1ตัวเนี่ยจะได้ 14% นะครับต้องใส่ทั้งหมด 7 ตัวถึงจะติด 100% นั่นเองนะครับอ่ะเพชรที่ใช้นะครับเท่ากันหมดเลยเท่ากันทุกโลกเท่ากันทุกโลกนะครับไม่ว่าจะโลกสุดท้ายโลกล่าสุดพอใส่7ตัวใช้เพชรเท่ากันน่าจะเท่ากันหมดเลยนะครับโอเค นี่นะครับใช้ทั้งหมด7ตัวเพื่อที่จะ craft shiny เป็น 100% นะครับ shiny ดียังไงก็คือไอ้ค่าสถานะตามปกติของมันเนี่ยจะคูณเพิ่มไปอีกนะครับโอเค มาต่อกันที่การทำ Elite นะครับทำ Elite จะอยู่ที่โลกแคมป์นะครับ นี่โลกนี้สำคัญนะครับใช้ 2M gem ในการปลดนี่ครับ นี่นะครับตู้นี้จะทำไปทำ Elite นะครับอ่ะ ใช้เพชรในการทำเหมือนกันนะครับให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่อัพทีละตัวอะไรอัพทีละตัวนี่เขา max Elite ตรงนี้นะครับมันจะทำการอัพเวลตัวละครของเราให้ตันได้เลยนะครับแต่ว่าใช้เพชรในจำนวนก็ไม่เยอะมากแต่ก็จำนวนหนึ่งครับ มากันอีกที่มาอีกที่ตู้หนึ่งก็คือตู้นี้นะครับที่พี่เดินผ่านมา ก็คือระบบการทำ Divine นะครับ Divine จะมีค่าสถานะที่ดีกว่า Elite Max Will นะครับเพราะว่ามันจะคูณ2ไปเลยนะครับอย่างเจ้าอลิสนะครับถ้าเราทำแค่ shiny แล้วก็ไปอัพ Elite ก็จะคูณแค่ประมาณ200กว่าๆนะครับไม่ถึง500แต่พอเรามาทำ DY เนี่ยจะทำให้การคูณของมันเนี่ยคูณ2ไปเลยนะครับก็สมมติว่าคูณอยู่200พอมาทำเป็น DY นะครับก็จะคูณเป็น400ไปเลยนะครับอ่ะ 400M นะ นี่ครับตามค่าสถานะของมันเลยนะครับแต่ว่า เรื่องการทำเนี่ยจะยากตรงที่มันใช้น้ำม่วงทำนั่นเองนะครับอ่ะ ครับ Eraser นี้ แล้วก็มาต่อกันที่จุด up power energy นะครับถามว่าไอ้ตรงเนี้ยสำคัญยังไงนะครับพี่ลืมบอกไปเลยดีก็ข้ามจุดนั้นไปนะครับ การที่เราอัพ rank นะครับจะทำให้ของในตัวเราหายนะครับ เนี่ยสมมติว่าถ้าพี่อัพ rank ขั้นนี้นะครับเห็นไหมที่ใช้ 50N เนี่ย เจ้า ของในตัวพี่เนี่ยจะหายหมดเลยยกเว้นตัวละครกับระบบกิมัวนะครับเดี๋ยวพี่มาพูดถึงกิมัวทีหลังโอเค จริงพี่ข้ามไปเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าดูคลิปนี้จบรู้เรื่องแน่นอนนะครับอ่ะระบบตัวละครก็จะนี่นะครับอ่ะเวลาเรา rebirth ไอ้ไม่ใช่ rebirth สิอัพ rank เนี่ยตัวละครเราจะไม่หายกิมัวเราจะไม่หายนะครับออร่าเราก็ไม่หายแต่ว่า โรคที่เราไปได้เนี่ยจะหายหมดเลยนะครับแล้วก็ของที่ฝากไว้ในธนาคารเนี่ยไม่หายนะครับ ไม่หายนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะ rebirth ดูค่า stat ก่อนที่จะอัพ rank สิไม่ใช่ rebirth ดูค่า stat ดีๆนะครับว่าเราควรที่จะ rebirth ดีไหมนะครับแล้วก็นี่จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ ผู้เล่นแรกๆจะมาอัพ energy กันนะครับจริงมันมีวิธีขึ้นง่ายกว่านี้ขึ้นข้างหน้าหรือเปล่า จะประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็ในประตูนี้ไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะพี่จำไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าพี่เข้าได้หรือยังนะครับเพราะว่าพี่ข้ามตรงนี้ไปหมดเลยนะครับตรงนี้พี่ไม่ได้สนใจนะครับ พี่ทำการอัพด้วยไอเสานั้นนะแล้วก็ไอเสาในโลกแคมป์ไปเลยนะครับอัน ที่ทำการเติมเกมนี้ช่วง800นาทีนะครับก็หลังจาก12ชั่วโมงที่เล่นนะครับเพราะว่า อยากลองทำคลิปดูเห็นไหมตรงนี้นะครับอันนี้น่าจะคูณได้ประมาณ120ตรงนี้นะครับแต่ว่าพี่มี game pass คูณ2มันคูณ2หรือคูณ3อ่ะ คูณ2นะครับมีแพทริกตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น120นะครับวันนี้ก็จะเป็น180นะครับคูณ2ก็เลยเป็น360นะครับจะมี2ที่ในโลกแรกนะครับแล้วก็ในโลกหลังๆเนี่ยก็จะมีที่ของมันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงพี่มารวมข้อมูลที่อัพ Energy แบบสั้นๆไว้ให้นะครับถ้าพี่ไม่ลืมนะก็ถ้าต้องการกันนะครับหรือว่ารู้แล้วก็ข้ามไปก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้ ต่อมานะครับระบบกิมมัวนะครับเดี๋ยวไปด่านที่มีกิมมัวในโลกล่าโลกที่มีกิมมัวกันเลยแล้วกันนะครับก็คือ โลกของ Cover Island นะครับตัวนี้ตามด่านท้ายนะครับจะมีระบบกิมมัวเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงที่ฟาร์ม น้ำม่วงก็คุ้มนะครับแต่ว่าไม่คุ้มเท่าโลกหลังๆ นะครับโอเคกิมมัวจะใช้ทั้งหมด 10 QD ในการสุ่ม1เล่มนะครับถ้าเราไม่สามารถไปด่านของ SAO ได้นะครับนี่จะมีให้สุ่มตรงนี้นะครับนี่เลย แต่ตอนนี้พี่เต็มแล้ว นะครับกระเป๋ากิมมัวพี่เต็มนะครับ เราสามารถลบทิ้งได้นะครับนี่ติ๊กติ๊กติ๊กนี้นะครับลบทิ้งไม่ได้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ เก็บไว้อย่างละเล่มแล้วกัน นี้ครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็จะสุ่มได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ดูไปดูสักเล่มแล้วกัน ในโลกนี้จะมีกิมมัวดีที่สุดก็คือคูณ 22 นะครับ แล้วก็อีกโลกหนึ่งที่สามารถหากิมมัวได้คือโลก Sword Art นะครับ Sword Art ครับการตีบอสนั่นเองนะครับตีบอสในโลกนี้เลือดเยอะมากนะครับ290กว่า SP แต่อันนี้มีคนมาตีไปแล้วนะครับก็เลยลดไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน fix อยู่ที่เลือดมันเท่าไหร่น่าจะประมาณ300 SP นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค ในโลกนี้นะครับจะมีกิมมัวนะครับนี่แหละคูณเยอะสุดคือ62นะครับคูณ รองลงมาก็58นะครับน้อยสุดจะอยู่ที่28นั่นเองนะครับ ก็คือใครมีคนมาแบกตีบอสตรงเนี้ยเราตีแค่ทีเดียวแล้วเราเดินออกมาเราก็ให้เพื่อนปิดได้เลยนะครับก็จะได้เป็นกิมมัวมาเลยนะครับโอเค หลายๆคนคงเห็นแล้วว่าพี่ stream แบกอยู่นะครับก็ใครที่ อยากได้สมุดฟรีก็ลองดูช่องพี่ก็ได้นะครับเพราะพี่จะมา stream แบกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงอีเวนต์ของ Anime Fighter พี่จะไม่ค่อยได้มาเล่นนะครับเพราะครับปั้น ID ลูกค้านะครับโอเค ระบบคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนระบบย่อยเดี๋ยวพี่มาพูดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในอัปเดตใหม่นะครับมีเรื่อง ไอ attribute นี่มานะครับ attribute ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับนี่ จะใช้ทั้งหมด 70,000 กว่า point นะครับเราก็เก็บสัก 75,000 แล้วก็ไปอัพไอค่า attribute ในโลก Sword Art นะครับ Sword Art ครับ นี่ attribute ตัวนี้นะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับสำคัญพอๆกับเจ้า improve ที่พี่เคยพูดไปเลยนะครับ เสาในโลกนี้ก็มี improve นะนี่นะครับ จะมีเสา improve ตรงนี้นะครับให้อัพนั่นเองนะครับโอเคอย่าลืมอัพกันนะครับสำคัญนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็นี่นะครับมาอัพค่า attribute ตัวนี้นะครับนี่ ถามว่าดียังไงมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์จากการคูณนะครับงงไหมก็คือสมมุติว่าเราได้100นะครับมันจะบวกให้อีก 5% แบบไม่มีอะไรหารไม่มีอะไรคูณนะครับโอเคบวกให้อีก 5% ไปเลยนะครับอันนี้จะใช้ค่าทั้งหมดเนี่ยตามที่พี่คิดมาก็ประมาณ 73,000 กว่าหรือว่า 75,000นี่แหละไม่ถึง 90,000 นะครับก็คือต้องเก็บเหรียญมาทั้งหมด 75K นั่นเองนะครับพอนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่พอนะครับนอกจากว่ามันจะมีปรับใหม่ให้มันใช้เยอะขึ้นโอเคประมาณครับระบบเกมนี้เยอะนะครับเยอะในระดับหนึ่งที่คนจะรู้นะครับอันนี้เราก็พูดกันยืดยาวมาน่าจะ20นาทีได้แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงพี่ ใช้เทคนิคในการฟาร์มให้นะครับถ้าต้องการแต่ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงพี่คงมาพูดวิธีการฟาร์มหลังนะครับง่ายๆเลยคลิปสั้นๆนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาบอกจุดไขลับแล้วกันนะครับแล้วก็จำนวน เพชรแล้วก็จำนวนน้ำม่วงที่ต้องทำนะครับก็พี่จะพูดถึง จำนวนตัวที่เราต้องใช้นะครับในการทำเป็น shiny อะไรประมาณนี้เราก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช้7ตัวนะครับ เดี๋ยวมาพูดคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้เราพูดเยอะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงพี่มาพูดคลิปหน้านะครับทั้ง จุดไข่ลับแล้วก็จำนวนเพชรจำนวน น้ำม่วงที่เราต้องใช้ในการทำเป็น shiny ทำเป็น elite ทำเป็น shiny สิ ทำเป็น shiny พี่จะพูดถึงการจำนวนการสุ่มแล้วกันนะครับก็คือใช้เพชรเท่าไหร่สุ่ม7ตัวได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำ full team เท่าไหร่นะครับโอเคพี่เริ่มพูดงงละขออภัยด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ